ครับผมสวัสดีครับพี่ Woody ครับผมฮะ
ทุกสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น ทุกฝันที่เรามี เรามักจะถามว่ามันจะเริ่มตอนไหนดี แล้วเราก็จะสรุปว่าอ่ะเอาตอนที่เราพร้อม แต่ถามว่าเมื่อไหร่หรอที่เราพร้อมจริงๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่ารอให้พร้อมก่อน มันจะเป็นคำพูดที่ง่ายมาก เพราะรอให้พร้อมก่อนเท่ากับ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากทำดังนั้นถ้าอะไรก็ตามที่มันโดนใจคุณมาก แล้วคุณรู้สึกเลยว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ อย่าต้องบอกว่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีวันไหนหรอกครับที่คุณจะพร้อมที่สุด คุณจะต้องเริ่มทำเดี๋ยวนี้
จากที่พี่ Woody สัมภาษณ์ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจในหลากหลายอาชีพมากมายนะฮะมีทักษะอะไรบ้างที่ใช้และเป็นประโยชน์ที่สุดเป็นประโยชน์กับทุกอาชีพนะฮะในการประสบความสำเร็จ
ผมมาค้นพบอย่างแท้จริงเมื่อไม่นานมานี้ ว่าทักษะที่มันดีมากสำหรับทุกคนเนี่ยก่อนหน้านี้ผมใช้บ้าง แต่ผมไม่ได้ใช้เต็มที่ แต่ล่าสุดผมเป็น panic ช่วงสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ และเป็น panic ระหว่างผมสัมภาษณ์ใช่ไหมผมแอนก็มานั่งอยู่แล้วผมก็ต้องสัมภาษณ์เจ้าของ Miss Universe ครับแอนเอ่อไหนลองเล่าให้ฟังซิว่า you ไปซื้อ Miss Universe ยังไง แล้วปรากฏ panic ผมมา Woody I will buy the Universe and you are going to come to my party ผมแบบ panic แล้วผม panic กำเริบเข้าไปใหญ่เลยฮะแล้วผมก็นั่งมองเขาอย่างเงี้ย Why you shock ใช่ไหมล่ะ you shock ใช่ไหมล่ะ ที่ I คิดในขนาดเนี้ยผมก็อืมอืมอืมแล้วระหว่างนั้นเขาก็พูดไปเรื่อยๆผมก็นั่งอึ้งแล้วเขาก็พยายามถามผมก็ยังและเทปนั้นพอ on อากาศออกอากาศไป ทุกคนบอกว่าโอ้โห Woody you เป็นนักฟังที่ดีมากเลย you เป็นนักฟังที่ดีชอบมาก กูไม่ได้ฟังกูแค่เป็น panic เออ แล้วผ่านไปช่วงนั้นอีกสองสามวันก็เป็น panic อีกแล้วตอนตอนที่แขกมา จะถามสั้นๆ สั้นๆเลยนะ สมัยก่อนจะยาวมาก แล้วก็เป็นดึงกลับมาที่เราเนี่ยพอตีมาปุ๊บเราก็ตีกลับเลยว่า แล้วมันหมายความว่ายังไง แล้วยังไงต่อไปก็กลายเป็นคนถามคำถามง่ายๆ จากการฟัง ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยคนชอบชอบเวอร์ชันนี้ของ you มากคุณฟัง you เป็นนักฟังที่ดี สิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตคือการฟัง ไม่เห็นค่าของมัน จนกระทั่งได้หยุดฟังจริง ๆ จาก panic แล้วพอ panic หายก็ยังฟังต่อไป ผมคิดว่าบทสนทนาไหนก็ตามครับ เมื่อคุณได้ฟังคนที่คุณคุยด้วย โดยเฉพาะคนที่คุณเรียกว่าแฟนผัวหรือเมีย ความสัมพันธ์จะดีมาก แต่ถ้าคุณฟังและคุณมีฟิลเตอร์เขาอาจจะพูดบางอย่างมา แต่ในฟิลเตอร์คุณคือมึงกำลังด่ากูเนี่ยนะ ความสัมพันธ์มันก็ไม่โอเค เช่นเดียวสันใดฉะนั้นกับคนที่คุณคุยด้วย ผมว่ามันต้องเป็นไม่ใช่แค่ listening นะครับ แต่ deep listening ไม่ใช่คำที่เขาบอกออกมา แต่สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสารกับเราที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ผมว่าศาสตร์เนี่ยพอเรายิ่งฟังเยอะนะครับ เราจะจับได้ทันที และใครก็ตามที่ฟังเก่งจะสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ต่อหน้า แล้วก็ ให้ presence กับเขา ให้เกียรติกับเขาอย่างเต็มที่
ทักษะอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาได้ดีที่สุด
อันดับแรกพี่คิดว่าต้องนิ่งก่อน ปัญหาเราจะ panic ทันทีใช่ไหมครับ แล้วมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราทำมาตั้งแต่เด็กเนาะ ปัญหามาจานแตก <gasps> อะไรเงี้ยมันมันเราเราเราถูก train มาให้ตกใจ หลายๆครั้งเนี่ยพอมันเจอปัญหาเราเราถามตัวเองว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยเราจะจัดการตรงไหนก่อน แล้วเราก็เห็นว่าไอ้ตรงที่มัน panic นี่แหละ คือสิ่งที่มัน หยุดได้ก่อน นั่นเวลามันเจอปัญหาปุ๊บอ่ะเอาเรื่องจริงเลยแล้วกัน ที่ผ่านมาจะมี ดี เจ cancel last minute ก่อนวันงานวันต่อไป เราเราต้องนิ่งทันทีเลย แล้วก็ถอดตัวเองออกมา นิ่ง แล้วก็ถอดตัวเองออกมาคือ นิ่งปุ๊บ แล้วก็ถอยออกมา ไม่ได้เป็นเราแล้ว ถอยออกมาเป็นเหมือน bird's eye view มองลงไป สมมุติว่าบริษัทคุณไฟไหม้ระเบิดแล้วกันนะบริษัทสมมติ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 นะ คุณตื่นมา คุณตื่นมาแล้วแบบอ่ะ สายเข้าสายเข้า ไฟไหม้ระเบิดใช่ไหม เจ ที เจ อาจจะแบบอู้รีบรีบไปแก้ปัญหาแต่พี่แนะนำทีเจก็ต้อง หายใจหนึ่งหายใจก่อนแล้วก็ถอยออกมาก่อนแล้วก็มองดูซิว่าเหมือนอยู่เป็นนายอีกทีนึงทีเจ ทีเจต้องทำยังไงเนี่ย ที่ไฟมันจะได้ดับเร็วและทุกคนจะได้รอด ขอแค่นาทีเราถอยกลับมา และเห็นภาพชัดเลยว่าเหมือนเหมือนคุยกับตัวเองครับว่า what's the best solution what would it be like if it were easy คำถามที่ผมใช้ตลอดนะครับ ปัญหานี้จะถูกแก้ยังไง ถ้ามันโคตรง่ายเลย เพราะเรามักจะคิดว่าวิธีการแก้ปัญหามันต้องยาก เพราะเราถูก train มาเรื่องปัญหามันต้องแก้มันยากมันยากแล้วก็มันยากแต่ง่ายคืออะไรง่ายคืออะไรอ๋อ ต้องให้ฮอทหาร ขนน้ำมาสาดใส่ ออฟฟิศของทีเจ โถละ มันอาจจะดูยากนิดนึงพี่กำลังให้คุณเห็นภาพว่ามันมีทางออกที่มันง่ายมากในการดับไฟของออฟฟิศคุณ ดังนั้นมีสติถอยกลับมาเอาตัวเองออกมาแล้วมองกลับไป แล้วก็เห็นว่าไอ้คนคนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ จะช่วยเขายังไงดี you you ต้องเป็น mentor ของตัวเอง เพราะถ้า you เอาตัวเองไปอยู่ในนั้นตอนนั้นเนี่ย you จะมึนมากเลย มันคิดไม่ออกว่ามันจะไปทางไหนอะไรนะ because you ไปอยู่ในปัญหาไง แต่ถ้า you เอาตัวเองออกมาจากปัญหา แล้วพี่ว่าอันนี้กับทุกอย่าง อย่างผมกับแฟนใช่ป่ะ เวลาทะเลาะกันอยู่อะไรเงี้ยครับ ผมก็หยุดก่อนสิละแล้วเขาก็จะผมก็จะถอยไป เขาก็จะบอกว่าหยุดอะไรเราเถียงกันต่อสิ อย่างนี้เลยนะ ผมก็แบบชิบหายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ ดังนั้นมัน work ได้กับทุกคนยกเว้นเวลาทะเลาะกับแฟนนะครับ เวลาทะเลาะกับแฟนมุกนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเวลาเจอปัญหาอื่นใดๆคุณสามารถถอยไปได้
ทักษะอะไรช่วยประคองความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับ
การมองว่า ทุกอย่างมีเกิดมีดับ การมองว่า it comes and goes การมองว่าวันนี้สำเร็จพรุ่งนี้ก็จะเจ๊งได้ ถ้า you อยู่กับความจริงตรงนั้นได้เมื่อไหร่ก็ตาม you จะรับได้ทุกอย่าง และ you ก็จะทำเต็มที่ให้มันไปเรื่อยๆ แล้วพอวันหนึ่งมันไม่สำเร็จ you ก็จะไม่ทุกข์มากเลย เพราะว่า you เห็นความจริงว่า nothing lasts forever บอกว่าไอ้คำว่า sustainable เนี่ยทุกบริษัท I want sustainability มันก็ดีมันต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าทุกอย่างมันมีมาแล้วมันก็มีไป มันจะวางใจมากเลยว่า พอมันไปวันนั้นเราเราจะไม่รู้สึกเศร้า แต่เราก็จะทำเต็มที่ให้มันให้มันดีที่สุดนะครับ
ครับ
โทษที่อาจจะไม่ได้ตอบแบบที่คุณอาจจะเอาไปประโยชน์ได้แต่ผมมองภาพกว้างมากกว่าเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณในอนาคตไป
โอเคก็ขอบคุณพี่ Woody มากนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ พี เค พี เค.